สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านพื้นที่แบบวันนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย สดๆร้อนๆเลยครับท่านเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งครับท่าน สำหรับพระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูกันว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านและที่สำคัญครับ เป็นเหรียญที่ผ่านที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน เพราะว่าเหรียญปีพศนี้ผมรับรองได้เลยว่าหายากจริงๆครับท่านก็จะหาเจอครับจริงอยู่ถึงเป็นพระเศียรใหญ่ผลิตการจำนวนการผลิตอาจจะไม่นานครับแค่สิบกว่าปีกว่าแต่ว่า จำนวนการผลิตนี่สิครับสำคัญครับถ้าผลิตน้อยมันหายากมากนะครับท่านก็จะหาเจอได้เล่นเอาท้อแล้วท้ออีกครับ กว่าผมจะเจอนะครับท่านพูดง่ายๆก็คือว่า มีคนบอกว่าถ้าไปแลกจากธนาคารมาเลือก จะได้ไม่ถึงเกินสองวันครับได้หนึ่งร้อยเหรียญครับ เขาว่าข้อมูลผิดพลาดครับท่านอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าครับ ผมไม่เคยไปแลกที่ธนาคารมาเลยครับ มีแต่น้องสาวของผมเลยที่ทำงานที่ธนาคารแต่ผมให้เขาเน้นเฉพาะ เหรียญพระเศียรเล็กครับท่านไม่ได้เน้นพระเศียรใหญ่ครับ คือพูดง่ายๆคือว่าพระเศียรใหญ่ผมไม่เอาครับเอาเฉพาะพระเศียรเล็กเท่านั้นที่จะมาเก็บสะสมไว้ของผมครับ นั่นแหละมันเลยมีปัญหานิดนึงครับท่าน แต่ผมไม่เชื่อครับท่านเพราะว่าผมมีข้อมูลอยู่แล้วข้อมูลนี่เขาก็ให้ผมเต็มๆเลยครับว่า จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับแบบนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน สวยงามเหมือนกันครับสำหรับเหรียญนี้ครับมาดูขอบเฟืองสลับเรียบดูครับว่าเป็นไงบ้างเนี่ยนี่ครับขอบเฟืองครับขอบเฟืองสลับเรียบครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านไม่มีการสึกหรอเลยครับท่าน สำหรับพระเศียรใหญ่แล้วขอบเฟืองสลับเรียบจะเป็นลักษณะนี้แทบจะทุกเหรียญทุกพศเลยครับท่านสังเกตดูดีนะครับคมชัดเจ๋วมากครับไม่มีรอยบุบรอยบี้รอยขีดข่วนอะไรให้เห็นเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับ คมชัดเจ๋วมากครับท่าน แบบนี้หายากนะครับท่านกว่าจะหาเจอได้เล่นเอา ท้อแล้วท้ออีกอย่างว่านะครับท่านแทบจะหมด กำลังใจที่จะหาต่อเลยกับบังเอิญเจอครับวันนี้นะครับเจออย่างเต็มๆเลยครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับ นี่ครับด้านหลังครับ นี่ชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือรู้สึกจะบางไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยนูนเท่าไหร่มันเคยมองไม่ชัดชัดเท่าไหร่นะครับท่าน ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะเอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่านนี่ครับสองห้าห้าสี่นะครับเนี่ย เป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่ เก้าครับท่าน อันดับที่เก้านะครับเนี่ยนี่ครับสองห้าห้าสี่นะครับชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนนะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สามล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน สามล้านเหรียญเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่สามล้านเหรียญนี่สูงพอสมควรนะครับแต่ทำไมครับถึงหายากนะครับเนี่ยพูดกันตามตรงครับ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยสิครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี เขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับท่าน สามร้อยบาทนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ สามร้อยบาทนะครับเพราะว่าติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นไม่เท่าไหร่ครับท่านโตที่เหรียญละสี่สิบถึงหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ